สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยดิฉันจะขอร่วมอภิปรายเพื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 โดยเน้นไปที่ความพยายามจัดทำระบบงบประมาณใหม่ที่สอดคล้องกับโจทย์ของประเทศค่ะ โดยการบริหารงบประมาณในวันนี้นะคะเราจะต้องเปลี่ยนทางวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนทั้งเครื่องมือเพื่อให้ทันกับโลกที่ทั้งเปลี่ยนเร็วและเปลี่ยนแรงค่ะเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้นะคะไม่ต่างจากเรือใหญ่ที่อยู่กลางทะเลที่ต้องฝ่าคลื่นลมจากทุกทิศทางค่ะไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นฝุ่นพิษที่เรื้อรังนะคะเศรษฐกิจโลกที่ทั้งผันผวนและถดถอยรวมไปถึงปัญหาความมั่นคงในรูปแบบใหม่แล้วก็ความไม่แน่นอนจากภูมิรัฐศาสตร์ค่ะนั่นทำให้เราค่ะท่านประธานคะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีคิดแล้วก็ด้วยเครื่องมือแบบเดิมๆได้อีกต่อไป งบประมาณฉบับนี้ค่ะคือความพยายามของรัฐบาลเพื่อไทยที่ต้องการออกแบบเครื่องมือใหม่ๆด้วยวิสัยทัศน์ใหม่ๆให้กับประเทศโดยอยู่บนฐานของความเป็นจริงในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง งบประมาณฉบับนี้ค่ะไม่ได้ทำขึ้นเพียงเพื่อจะประคับประคองประเทศให้เดินต่อในยามวิกฤตแต่ต้องการให้ประเทศนั้นเดินไปข้างหน้าได้อย่างถูกทิศทางและเท่าทันโลกและงบประมาณฉบับนี้ค่ะจะช่วยเตรียมประเทศไทยให้พร้อมรับมือกับเหตุการณ์วิกฤตที่อาจเกิดขึ้นในระยะสั้นแต่ในขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆจากความเปลี่ยนแปลงในระยะยาวอีกด้วย ท่านประธานที่เคารพค่ะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในร่างงบประมาณฉบับปี 2569 นี้และสมควรที่จะต้องถูกกล่าวถึงอย่างตรงไปตรงมาก็คือความเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของการออกแบบงบประมาณค่ะที่ตอบโจทย์ความเป็นจริงของยุคสมัยได้มากขึ้น พอวิกฤตและก็ปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะมันมีความซับซ้อนและมันก็ส่งผลกระทบอย่างรวดเร็วค่ะนั่นทำให้เครื่องมือแบบเก่าๆไม่สามารถที่จะตอบสนองหรือแก้ไขปัญหาได้ทันเวลาซึ่งถ้าเราค่ะยังคงจัดทำงบประมาณด้วยรูปแบบเดิมๆด้วยวิธีคิดแบบเดิมๆประเทศไทยก็จะยังคงไร้ความสามารถที่จะรับมือกับวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นค่ะเราจึงได้เห็นความพยายามของรัฐบาลเพื่อไทยนะคะในการที่จะปรับโครงสร้างงบประมาณค่ะให้สอดคล้องกับยุคสมัยผ่านแนวคิดที่เรียกว่ายืดหยุ่นแบบกระจายหรือ decentralized flexibility ท่านประธานคะคำนี้ไม่ได้เป็นแค่ภาษาที่สวยหรูนะคะแต่ว่ามันยังสะท้อนอยู่ในตัวเลขแล้วก็ทิศทางในการจัดสรรงบประมาณสำหรับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้จริงๆโดยเราค่ะได้มีการเพิ่มสัดส่วนงบประมาณที่กระจายไปยังหน่วยรับงบประมาณต่างๆนะคะทั้งในระดับกระทรวงรัฐวิสาหกิจรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะโดยเราเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกปีที่ผ่านมานั่นเพราะอะไรคะนั่นเพราะว่าวิกฤตมันไม่เคยถามเราก่อนค่ะว่าเราพร้อมหรือไม่และวิกฤตมันไม่เตือนเราล่วงหน้าค่ะว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ดังนั้นค่ะรัฐไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากจะต้องกระจายความพร้อมออกไปให้ได้มากที่สุดเพื่อให้หน่วยงานค่ะมีความสามารถที่จะตัดสินใจแล้วก็สามารถลงมือที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างเร็วที่สุด ท่านประธานคะการจัดงบประมาณยืดหยุ่นแบบกระจายคือการเพิ่มอำนาจให้ไปอยู่ในมือของผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ค่ะเพราะว่าคนที่อยู่หน้างานย่อมรู้พื้นที่ดีที่สุดเข้าใจบริบทเข้าใจคนเข้าใจความเร่งด่วนแล้วก็มีประสบการณ์ตรงในการจัดการซึ่งท่านประธานทราบดีค่ะว่าถ้าหากเรายังคงมัวแต่รอคำสั่งจากส่วนกลางหรือรอผ่านกระบวนการที่รวมศูนย์นะคะการช่วยเหลือก็จะล่าช้าแล้วก็ไม่ทันต่อสถานการณ์ การจัดทำงบประมาณแบบนี้ค่ะจะช่วยเพิ่มความเร็วให้กับกลไกรัฐในทุกระดับและก็ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีค่ะการกระจายงบประมาณไปยังหน่วยรับงบประมาณในระดับต่างๆที่มากขึ้นนะคะเราก็ไม่ได้ทำแบบไร้ทิศทางต่างคนต่างทำหรือว่าต่างคนต่างใช้แต่อย่างใดค่ะเพราะว่าทุกเม็ดเงินนะคะจะถูกกำหนดโดยเป้าหมายเชิงภารกิจที่มีการกำหนดตัวชี้วัดแล้วก็มีการประเมินผลที่ชัดเจนค่ะเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการจัดทำงบประมาณโดยใช้หลัก Mission Oriented เป็นตัวกำกับ ท่านประธานคะการจัดทำงบประมาณในลักษณะยืดหยุ่นแบบกระจายให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ทั่วถึงนะคะมันอาจจะต้องมีการใช้งบประมาณในสัดส่วนที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งงบประมาณที่เพิ่มสูงขึ้นนี้นะคะจะมาจาก2ส่วนด้วยกันค่ะโดยส่วนแรกค่ะจะถูกจัดสรรมาจากรายได้ของประเทศที่เพิ่มขึ้นจากการเติบโตของเศรษฐกิจ และอีกส่วนหนึ่งค่ะมันมาจากการปรับลดงบกลางและงบในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีให้มีขนาดเล็กลง ซึ่งเมื่อดิฉันพูดถึงงบกลางนะคะตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะเรามักจะได้ยินคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอว่างบกลางนั้นเป็นงบที่ใช้จ่ายได้อย่างคล่องตัวรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องผ่านขั้นตอนที่ซับซ้อนของระบบราชการมันจึงกลายเป็นจุดที่ถูกตั้งคำถามทั้งในแง่ของประสิทธิภาพในการบริหารจัดการแล้วก็ในแง่ของการตรวจสอบที่รัดกุม ซึ่งแม้ว่าการจัดสรรงบกลางนะคะมันจะต้องมีเหตุผลรองรับในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนเรื่องความคล่องตัวแล้วก็เรื่องความพร้อมในการที่จะใช้รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ในขณะเดียวกันค่ะมันก็เป็นธรรมดาที่จะมีเสียงเรียกร้องให้เกิดความสมดุลระหว่างความคล่องตัวและก็ความโปร่งใส และรัฐบาลชุดนี้ค่ะก็เลือกที่จะมีแนวทางในการจัดสรรงบประมาณที่จะได้ตอบโจทย์ข้อเรียกร้องเหล่านั้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะรัฐบาลชุดนี้เลือกที่จะปรับลดงบกลางลงเป็นจำนวนกว่า 200,000 ล้านบาท และนี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปรับตัวเลขให้ลดลงเท่านั้นนะคะแต่เป็นการส่งสัญญาณไปถึงแนวทางใหม่ในการบริหารงบประมาณของประเทศค่ะที่เราจะให้ความสำคัญกับความโปร่งใสตรงเป้าหมายและสร้างรัฐที่ใกล้ชิดกับประชาชนโดยการกระจายงบประมาณลงไปสู่ภารกิจที่เป็นรูปธรรม รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยค่ะเลือกที่จะปรับลดงบประมาณในส่วนของงบกลางโดยให้กระจายไปสู่หน่วยรับงบประมาณต่างๆที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่าเพื่อให้หน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะได้มีอำนาจแล้วก็มีทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นในการที่จะรับมือกับปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทันท่วงทีและสิ่งนี้เองค่ะคือสาระสำคัญของประชาธิปไตยทางการคลังนั่นก็คือการกระจายอำนาจลดการรวมศูนย์และการสร้างรัฐที่ใกล้ชิดกับประชาชน ท่านประธานคะในโลกยุคปัจจุบันค่ะความท้าทายใหม่เกิดขึ้นแทบทุกวันแบบไม่ทันตั้งตัวทั้งภัยธรรมชาติโรคระบาดสภาวะเศรษฐกิจและวิกฤตสิ่งแวดล้อมนั่นทำให้ความสามารถในการตอบสนองได้ไวตัดสินใจได้เร็วเป็นปัจจัยหลักและเป็นปัจจัยสำคัญของรัฐที่ดี งบประมาณฉบับนี้ค่ะได้ให้ความสำคัญกับความคล่องตัวนั้นแต่เลือกที่จะทำผ่านระบบที่มีประสิทธิภาพและมีส่วนร่วมแทนที่จะอาศัยอำนาจรวมศูนย์แต่ตรวจสอบไม่ได้ และการปรับลดงบกลางในครั้งนี้ค่ะยังมีข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือเป็นการฝึกให้รัฐนั้นเลือกใช้เฉพาะในเวลาที่จำเป็นเพื่อเป็นการสร้างวินัยทางการคลังให้เกิดขึ้นจริงได้ในทางปฏิบัติ พอเมื่อเงินในส่วนของงบกลางนะคะมันถูกลดลงอย่างมีนัยสำคัญทุกการใช้จ่ายค่ะมันจึงต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองอย่างเข้มงวดรัฐค่ะไม่สามารถที่จะใช้ตามความเคยชินหรือว่าตามแรงกดดันได้เหมือนที่ผ่านมานี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นค่ะของการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและก็สร้างวินัยการใช้จ่ายภาครัฐได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ค่ะท่านประธานคะการปรับลดงบกลางลงยังเท่ากับเป็นการคืนพื้นที่ให้กับงบประมาณในส่วนที่จะนำไปสร้างอนาคตให้กับประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นงบลงทุนงบพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานงบวิจัยและนวัตกรรมรวมไปถึงงบพัฒนาระบบดิจิทัลภาครัฐค่ะเพราะว่าเงินทุกบาทมีต้นทุนยิ่งเราใช้งบกลางน้อยลงแต่ว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นในการที่จะนำไปรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าเราก็ยิ่งสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ให้กับการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์เพื่อวางรากฐานให้กับอนาคตของประเทศได้มากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะดิฉันต้องขอเรียนอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่าแม้ว่ารัฐบาลจะปรับลดงบกลางลงอย่างมีนัยสำคัญแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยในการให้ความสำคัญกับงบกลางในฐานะที่เป็นเครื่องมือเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าในยุคที่โลกเปลี่ยนเร็วแล้วก็อาจมีวิกฤตเกิดขึ้นได้อย่างไม่ทันตั้งตัวค่ะความยืดหยุ่นของรัฐเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ทันเวลาดังนั้นค่ะงบกลางที่สามารถใช้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนของทางราชการที่ซับซ้อนจึงยังมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ท่านประธานคะตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะประเทศไทยเราเผชิญกับวิกฤตหนักทั้งโรคระบาดไฟป่าแผ่นดินไหวน้ำท่วมน้ำแล้งแล้วก็ฝุ่นพิษค่ะซึ่งทุกครั้งชีวิตปากท้องและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคือสิ่งเดิมพัน และสิ่งที่น่ากังวลไม่แพ้วิกฤตค่ะคือความล่าช้าและความไร้ประสิทธิภาพในการตอบสนองของกลไกรัฐซึ่งส่วนหนึ่งค่ะเกิดจากการที่เราขาดงบประมาณที่ยืดหยุ่นและคล่องตัวเพราะเมื่อเผชิญกับวิกฤตค่ะรัฐจำเป็นต้องมีงบประมาณที่พร้อมใช้เพื่อให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดดังนั้นค่ะแม้ว่ารัฐบาลจะปรับลดงบกลางลงเพื่อจัดสรรให้ภารกิจอื่นๆแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่างบกลางจะไร้ความสำคัญ ดังนั้นค่ะดิฉันขอย้ำนะคะว่างบกลางไม่ใช่งบลับแต่คือความยืดหยุ่นให้รัฐเคลื่อนไหวได้ทันท่วงที งบกลางไม่ใช่งบล่องหนแต่คือความคล่องตัวค่ะที่ต้องมีเพื่อพยุงประชาชนในยามวิกฤต และงบกลางไม่ใช่เช็คเปล่าค่ะแต่คือกระเป๋าฉุกเฉินที่รัฐต้องพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเพื่อเตรียมรับกับเหตุฉุกเฉินที่เราไม่อาจคาดเดาได้ ดังนั้นค่ะเมื่อเราเลือกที่จะลดขนาดของงบกลางและเลือกที่จะปรับลดงบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีลงเพื่อที่จะเปิดทางให้กับงบประมาณนั้นถูกจัดสรรไปสู่หน่วยรับงบประมาณอื่นๆได้มากขึ้น เราจึงเห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมค่ะของการจัดงบแบบยืดหยุ่นแบบกระจายที่มีภารกิจเป็นตัวกำหนดชัดเจนว่างบที่กระจายออกไปนั้นไม่ได้กระจายไปแบบไร้เป้าหมายแต่กระจายไปเพื่อที่จะลงมือทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนจริงๆดิฉันขอยกตัวอย่างการกระจายงบมาเพื่ออภิปรายนะคะโดยตัวอย่างแรกค่ะคือการกระจายไปเพื่อเป็นการยกระดับเกษตรกรของไทย ท่านประธานคะในภาวะที่โลกนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนมีภาวะโรครวนแล้วก็มีภัยคุกคามด้านความมั่นคงทางอาหารนะคะ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะเลือกที่จะไม่ปล่อยให้เกษตรกรนั้นต้องดิ้นรนหรือว่าอยู่รอดไปวันๆเราได้มีการลงทุนเพื่อยกระดับเกษตรกรไทยให้สามารถแข่งขันในระบบเศรษฐกิจโลกได้ผ่านการจัดสรรงบประมาณกว่า 48,000 ล้านบาทไปยังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส. และก็จัดสรรงบเพิ่มเติมอีกกว่า 7,400 ล้านบาทไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อสนับสนุนมาตรการครอบคลุมตั้งแต่การลดต้นทุนการพัฒนาเทคโนโลยีการไปจนถึงการประกันรายได้แล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สามารถส่งออกได้ โดยงบประมาณในส่วนนี้ค่ะไม่ได้ถูกนำไปลงที่ส่วนกลางแต่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเด็นเป็นการเฉพาะเช่นจะมีการปล่อยกู้ให้กับชาวไร่อ้อยนะคะเพื่อให้เขาเปลี่ยนวิธีการตัดอ้อยจะได้เป็นการลดฝุ่น PM 2.5 หรือนำไปพัฒนาระบบชลประทานนอกเขตค่ะเพื่อลดความเสี่ยงของภัยแล้ง ตัวอย่างที่2นะคะคือการกระจายงบประมาณไปเพื่อเป็นการปราบปรามยาเสพติดแบบครบวงจรค่ะโดยที่ผ่านมาเราเคยใช้วิธีการจัดการยาเสพติดด้วยแนวคิดเน้นปราบปรามมากกว่าป้องกันและหลายครั้งค่ะมาตรการในระยะสั้นนั้นมันไม่ตอบโจทย์ระยะยาวแต่ในส่วนของงบประมาณปี 2569 นะคะรัฐบาลได้ทุ่มงบกว่า 5,400 ล้านบาทค่ะเพื่อขับเคลื่อนแผนบูรณาการปราบปรามยาเสพติดที่ยืดหยุ่นกระจายและครบวงจรมากขึ้นทั้งในเชิงป้องกันฟื้นฟูและปราบปรามโดยงบประมาณส่วนนี้ค่ะไม่ได้รวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลางนะคะแต่จะกระจายไปยังโรงเรียนชุมชนแล้วก็หน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับเยาวชนค่ะเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เยาวชนนั้นเข้าใกล้ยาเสพติดขณะเดียวกันค่ะก็จะเป็นการสนับสนุนกระบวนการบำบัดอย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็ใช้เทคโนโลยีค่ะในการที่จะปิดช่องทางการเงินของขบวนการค้ายาอย่างเป็นระบบ ตัวอย่างที่3ค่ะเราจะกระจายงบประมาณนะคะไปสู่การกระจายอำนาจและงบประมาณลงทุนสู่ท้องถิ่นค่ะท่านประธานค่ะท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ค่ะการตอบสนองของรัฐอย่างรวดเร็วคือสิ่งที่ประชาชนนั้นต้องการมากที่สุดเหมือนที่ฉันได้กล่าวมาแล้วนะคะรัฐบาลจึงได้จัดสรรงบประมาณในปี 2569 ให้มีความยืดหยุ่นแบบกระจายโดยเพิ่มงบลงทุนในระดับจังหวัดถึง 93% ของจังหวัดทั้งหมดและเพิ่มงบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า 3.3% และพร้อมสนับสนุนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มตามพระราชบัญญัติกระจายอำนาจนะคะอีกราว 4% ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะคือการลดการรวมศูนย์ในเชิงงบประมาณแต่เพิ่มความสามารถให้กับหน่วยงานท้องถิ่นค่ะให้สามารถซ่อมแซมโรงเรียนสร้างถนนพัฒนาโรงพยาบาลแล้วก็ทำเรื่องต่างๆค่ะให้ตอบโจทย์กับประชาชนในพื้นที่ให้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งหรือคำอนุมัติจากส่วนกลาง ซึ่งที่ดิฉันยกตัวอย่างมาเบื้องต้นนะคะมันก็คือตัวอย่างของการกระจายอำนาจทางการคลังค่ะเป็นการจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นธรรมที่ตรงเป้าหมายแล้วก็สอดคล้องกับยุคสมัยนะคะแล้วก็สามารถตอบโจทย์เฉพาะหน้าในแต่ละพื้นที่ได้มากขึ้นซึ่งสิ่งนี้แน่นอนค่ะเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการแล้วก็งบประมาณฉบับนี้สามารถทำได้อย่างน่าชื่นชมค่ะ ท่านประธานคะดิฉันขอสรุปอีกครั้งนะคะว่าร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 นี้มีคุณค่าในฐานะที่เป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างรัฐไทยค่ะให้สอดคล้องกับบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราเห็นชัดค่ะว่ารัฐบาลนะคะพยายามวางรากฐานระบบงบประมาณใหม่ที่ตอบโจทย์ในการรับมือกับวิกฤตและเป็นการสร้างโอกาสในเวลาเดียวกันผ่าน3แนวทางสำคัญค่ะได้แก่แนวทางแรกนะคะคือการยืดหยุ่นแบบกระจายที่เปิดโอกาสให้หน่วยงานในระดับพื้นที่ค่ะสามารถตอบสนองต่อปัญหาได้อย่างทันท่วงที แนวทางที่2ค่ะคือการจัดงบแบบมีภารกิจนำที่ทุกการใช้จ่ายค่ะถูกวางไว้ภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจนไม่ใช่เพียงแค่บริหารงานตามแผนงานนะคะแต่เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศด้วยและแนวทางที่3ค่ะคือการลดการรวมศูนย์งบประมาณโดยเฉพาะการปรับลดงบกลางและงบของสำนักนายกรัฐมนตรีลงนะคะเพื่อเปิดพื้นที่ค่ะให้งบประมาณนั้นนำไปสู่ภารกิจที่จับต้องได้และนำไปสู่หน่วยงานที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่า และในตัวอย่างที่ดิฉันได้ยกมานะคะไม่ว่าจะเป็นการยกระดับภาคเกษตรการปราบปรามยาเสพติดแบบครบวงจรรวมถึงการกระจายงบลงทุนไปสู่จังหวัดและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะล้วนเป็นภาพที่สะท้อนแนวคิดใหม่นี้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ท่านประธานงานงบประมาณในปีนี้ค่ะ มันไม่ได้เป็นแค่เพียงเครื่องมือทางการเงินนะคะแต่คือเครื่องมือของการเปลี่ยนผ่าน จากระบบงบประมาณนะคะที่เน้นการรวมศูนย์ไปสู่ระบบที่เปิดโอกาสให้หน่วยงานในพื้นที่นั้นได้มีบทบาท จากการบริหารที่เน้นการควบคุมไปสู่งานบริหารที่เน้นเป้าหมายและผลลัพธ์และจากรัฐค่ะที่คอยตอบสนองเฉพาะเมื่อเกิดปัญหาไปสู่รัฐที่มีความพร้อมอยู่เสมอไม่ว่าปัญหานั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ดังนั้นค่ะดิฉันจึงขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ด้วยความมั่นใจค่ะว่านี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทยเราจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีทิศทางและเท่าทันโลกขอบคุณค่ะ
ท่านประธานครับ
ครับท่านประกรณ์วุฒิฮะเชิญฮะ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์